ขับรถอยู่ดีๆ เจอไฟเตือนขึ้นหน้าปัดระวังจะเสียเป็นแสนนะครับ ไฟที่หน้าปัดจะมีแสดงโชว์สถานะต่างๆ ไม่ว่าจะเปิดไฟหน้าไฟเลี้ยว แต่จะมีไฟแจ้งเตือนเกี่ยวกับระบบที่มีปัญหาของรถอยู่ ผมจะมาบอก ห้า ไฟเตือนหลักๆ ที่ขึ้นแล้วต้องรู้ว่ามันคืออะไร หนึ่ง ไฟน้ำมันเครื่อง เป็นไฟรูปกาน้ำมันสีแดง ถ้าขึ้นมาแสดงว่าน้ำมันเครื่องเหลือน้อย หรือระบบหล่อลื่นมีปัญหา ถ้าฝืนขับเครื่องจะน็อกวิธีแก้คือจอดเช็คระดับน้ำมันเครื่อง และเข้าอู่เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้เร็วที่สุด สอง ไฟแบตเตอรี่ รูปแบตขึ้นแสดงว่าไฟไม่เข้า ระบบชาร์จมีปัญหา หรือแบตเสื่อม ตอนแรกยังพอขับได้ แต่สักพักเครื่องจะดับ รีบเข้าศูนย์หรืออู่เลย อย่ารอจนดับกลางทาง สาม ไฟความร้อนเครื่องยนต์ เครื่องร้อนเกินไป เพราะน้ำในหม้อน้ำหาย รั่วหรือพัดลมไม่หมุนฝืนขับไปเครื่อง overheat ฝาสูบโก่งเสียหายหนัก ห้ามเปิดฝาหม้อน้ำตอนร้อนเด็ดขาด สี่ ไฟเบรก ไฟเบรกขึ้นเป็นเครื่องหมายตกใจ ถ้าเบรกมือไม่ได้ดึงอยู่ เพราะอาจจะเป็นน้ำมันเบรกหาย หรือผ้าเบรกหมด เพราะฉะนั้นต้องตรวจสอบระบบเบรกเพื่อความปลอดภัย ห้า ไฟ check engine ไฟรูปเครื่องยนต์อาจจะเป็นเซ็นเซอร์รวน หัวฉีดเสีย หรือไอเสียเกิน หรือหนักสุดมีปัญหาเกี่ยวกับเครื่อง ถ้าปล่อยไว้นานค่าเสียหายจะยิ่งเยอะ